สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผัดไทยให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมวัตถุดิบก่อนเลย หั่นเต้าหู้นะคะ วันนี้ใช้เต้าหู้ขาว ไม่มีเต้าหู้เหลืองเลย แล้วแต่สะดวกนะคะ เราจะใช้เต้าหู้แบบไหนก็ได้ วันนี้เราจะใช้น้ำซอสสำเร็จรูปทำนะคะ เดี๋ยวถ้า มีเวลาเดี๋ยวจะทำผัดไทยปรุงสดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ซอสผัดไทยก็ได้นะคะ แต่วันนี้สะดวกก็คือใช้ น้ำซอสผัดไทยเลยนะคะ สูตรสำเร็จก่อนละกันนะ ค่ะ เห็นไหมคะ เต้าหู้อะไรก็ได้ นี่เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เราเอาถั่วงอกไปล้างก่อนนะคะ ทำแค่ไหนล้างแค่นั้นนะคะ วันนี้ทำ2จาน ล้างให้สะอาด เอาเปลือกถั่วงอกออกด้วยนะคะ ส่วนผสมของผัดไทยนะคะ ก็จะมีเส้นผัดไทย มีถั่วงอก ซอสผัดไทย เต้าหู้ กุ้ยช่าย ไช้โป๊สับ หอมแดง พริกแห้ง ถั่วลิสงบด กุ้งแห้ง ไข่ไก่นะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมแดงลงไป ใส่เต้าหู้ จากนั้นผัดจนเต้าหู้เหลืองและหอม ตอกไข่ลงไป1ฟอง ใส่ไช้โป๊ลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ผัดให้หอม ใส่เส้นผัดไทยลงไป เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อให้เส้นมันนิ่ม แล้วผัดต่อไปจนกว่าเส้นจะแห้ง พอเส้นเริ่มแห้งแล้วใส่ซอสผัดไทยลงไปผัดแต่อย่าผัดนาน ผัดนานแล้วเส้นจะเหนียวนะคะ หลังจากที่ผัดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ถั่วงอกกับกุ้ยช่ายลงไปและใส่ทีหลังนะคะ ผัดไม่ต้องนานค่ะ ค่ะ ผัดเท่านี้พอแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เพื่อนๆดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ผัดเสร็จแล้วสำคัญคือเส้นไม่เกาะติดกัน จะต้องเหนียวนุ่มนะคะ ใครที่ดูจบแล้วไม่เข้าใจหรือมีคำถามอะไร สามารถที่จะถามใต้เม้นต์ได้นะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ